สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับช่องบ่าวนัน วันนี้สิให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องหลายคู่หลายคนเพิ่นก็ถามเข้ามาว่า เป็นหยังคือบ่ปูเสื่ออันน้ำมันวะเด้พี่น้อง เสื่อน้ำมันก็ยังอยู่นี่คือเก่าเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าได้ถิ่มได้เสียเด้ สาเหตุที่บ่ปูเสื่อน้ำมันก็คือ เฮาเอารถมาไว้นี่พี่น้องเฮาเอารถมอไซค์มาไว้นี่หรือว่ารถจักรมาไว้นี่แหละพี่น้อง เอารถจักรมาไว้นี่เฮาล่ะบ่อยากปูเพราะว่า เฮาเหยียบไปเหยียบมาย้านมันเปื้อนพี่น้อง เหยียบไปเหยียบมาอยู่นี่ย้านมันเปื้อนแล้วเฮาก็เลย บ่ได้เอามาไว้อยู่นี่พี่น้องบ่ได้ปูพี่น้องเอาง่ายๆคือเฮาไว้ไว้อยู่นี่พี่น้องพับไว้อย่างดีบ่แม่นว่าเฮาถิ่มเด้พี่น้อง แต่ว่าเฟืองนี่จำนวนนี้นี่ปูคือเก่าพี่น้อง ตัวนี้ปูคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอารถเข้ามาไว้อยู่นี่ก็เลยบ่ปูพี่น้อง เวลาบ่าวนันสิเอารถลงก็ก็ต้องได้กู้อันนี้ขึ้นไปซะก่อนพี่น้องจั่งได้เอาลงเนาะ แต่ว่าเอาขึ้นมานี่นี่ เฮาก็ เอาแล่นรถเข้ามานี่พี่น้องซุกเข้ามานี่แล้วก็ บ่อยากมันถูกเชื้อน้ำมันน่ะนะพี่น้องเอ้ยเอาง่ายๆซะ เนี่ยพี่น้องครัวเฮาก็ได้ เด้ ท่อน้ำก็บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ยท่อน้ำ ท่อน้ำนี่บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย หม้อแหกแตกโป๊ก็เอาห้อยไว้ไว้นี่แหละพี่น้อง เป็นระบบระเบียบ ยายเพิ่นก็นั่งอยู่พี่น้องเอ้ย
เด้พี่น้อง
นั่งพิงแดดบ่เนาะแดดออกแล้วพี่น้องมื้อนี้แดด
นั่ง เก็บหญ้าเก็บยุง
เสียหญ้าว่าเพิ่นว่า
เก็บหญ้า
มันสิบ่มีบ่อนเสียหญ้าแล้วพี่น้องมันบ่มีหญ้าแล้วแถวนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
เก็บอะไร
บ่มีหญ้าแล้วแถวนี้พี่น้อง แต่เก่าสิมีพี่น้องมันมานำอันนั้นพี่น้อง มานำเครือหมากแตงตอนนั้นเครือหมากแตงเนาะ ตอนนี้ก็รื้อเอาเครือหมาก รื้อเอาเครือหมากแตงออกแล้วพี่น้อง รื้อเครือหมากแตงออกเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ ตอนนี้ก็ แดดขนาดพี่น้อง ทุ่งนา ไปเบิ่งผักพี่น้องเอ้ยเบิ่งผักมันใหญ่เท่าใดแล้วเนาะ เป็นผักบั่วผักกาดแหละพี่น้องผักบั่วแหละไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งผักทางหน้าบ้านก่อน อาจสิแดดเด้อพี่น้องเอ้ย ผักที่ว่าปลูกไว้ตอนนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ที่ว่าบ่าวนันเฮ็ดรั้วตอน ผ่านไปเดือนหนึ่งสองเดือนแล้วตอนเฮ็ดหัวไว้พี่น้อง ตอนนั้นก็ถ่ายคลิปอยู่ดอกพี่น้องตอนเฮ็ดหัวก็เด้ อ่าผักที่ขุดไว้ก็ใส่ฝุ่นแล้วก็ใส่หยัง ปลูกผักบัวแหละพี่น้อง ผักบัวผักกาดนั่นแหละพี่น้องแต่ว่ามันยังบ่ใหญ่พี่น้อง ใส่ฝุ่นรดน้ำคุมื้อพี่น้องเอ้ย รดตอนเช้าตอนแลงรดมื้อละสองเทื่อ รดมื้อหนึ่งสองเทื่อพี่น้อง ตอนเช้าเทื่อหนึ่งตอนแลงเทื่อหนึ่งพี่น้อง รดประมาณตอนห้าโมงแหละพี่น้อง ถ้าเรารดเว้นหลายมันก็สิ มันก็สิแห้งแดดพี่น้อง เราต้องรดตอนมันเย็นเย็นตอนห้าโมงพี่น้องห้าโมงเย็นนั่นแหละ ก็พอดีมัน บ่มีแดดแหละพี่น้อง สิเป็นผักพี่น้องทางนั้นสิเป็นผัก บ้านเราเอิ้นว่าผักหอมเปรย์พี่น้อง ผักหอมเปรย์แล้วก็ผัก สะระแหน่แหละพี่น้องผักสะระแหน่ก็บ่หลายปานใดดอก สิบล้อสิเอาดินไปถมใส่เด้พี่น้อง คือบ่ยกลงทางนี่เนาะพี่น้อง <laughs> เอ้ยพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งผักพี่น้องเบิ่งผักหอมผักอันนี้แหละ ผักบัวแหละพี่น้องแต่ว่ามันยังบ่ใหญ่ดอก ที่ว่าบ่นั้นขุดนานไว้ตอนนั้นแหละพี่น้อง นี่หัวเชียงไคพี่น้องเอ้ยพอได้ ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินแหละพี่น้อง ก็มีทั้งผักอีตู่มีทั้ง ผักหมากแปบก็มีพี่น้องหมากแปบนั่นแหละ มีกกหมากพร้าวแน่พี่น้อง แต่ว่า บ่อนั้นเป็นคนปลูกเองกับมือพี่น้องหากะ หากะพ่นขึ้นมายังบ่ใหญ่ง่ายดอกพี่น้อง กกพร้าวพี่น้อง ก็มีผักบัว อากาศแดดเด้อพี่น้องมื้อนี้แดดแรงขนาดเลย แดด แดดแท้แดดว่าพี่น้อง บรรยากาศแดดขนาด อือฮึผักก็ยังบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ใหญ่ปานใดผักบัวก็ใช้เวลาหลายวันพู้นแหละพี่น้อง สิหลายวันหลายมื้ออยู่ดอกเนาะผักบัวนี่ ง่ายเลยพี่น้อง หัวเสียงไข่พี่น้อง คอยไปทางใดก็มีแต่ แดดเด้อพี่น้องในช่วงนี้แดดแรงขนาด เป็นเดือนสิบสองลาวเราแหละพี่น้อง เดือนสิบสองลาวแต่เป็นเดือนสิบเอ็ดสากลอัน วันที่สิบสองแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ ยังอีกสิบมื้อหรือว่าเก้ามื้อเบิดเดือนแล้วพี่น้อง ใกล้สิฮอดเดือนสิบสองแล้วพี่น้องเอ้ย เดือนสิบสองกับปีใหม่ก็เดือนหนึ่งโอ้ยังบ่ถึงพี่น้องยังดึยังอยู่เดือน ยังเดือนปลายพี่น้องสิฮอดเดือนสิฮอดเดือนหนึ่ง เดือนปลายพี่น้อง นั่นสิเป็นผักอีตู่พี่น้องเอ้ย มันแปบทั้งนั้น หนทางก็เฮือนแคมทางพี่น้องเอ้ย ก็ยังไคอยู่พี่น้องว่ามันบ่แคบพี่น้อง ทางออกน่ะบ่แคบพี่น้องออกแล้วออกรถ ตัวพื้นที่ในเฮือนนี่แคบพี่น้อง ก็ไคแน่แต่เราบ่ได้อยู่กลางบ้านพี่น้องแถวนี้นะ บ้านแถวนี้นี่คือโล่งเลยพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้จูจีกันพี่น้องแบบว่า เฮือนก็เฮือนห่างแถวนี้พี่น้อง เฮือนห่างกันพี่น้อง แบบว่าโล่งนะพี่น้องคันเฮือนห่างเฮือนที่มันบ่โล่งปานใด สีก็ จักว่าใดพี่น้องเอ้ย สีนี่ <laughs> ยังบ่มีแนวมาซับอยู่พี่น้องสียังบ่ทัน ว่าอยากเอาสีขาวมาเพิ่มพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่ทันได้มีเงินเนาะ เอาสีขาวมาเพิ่มนี่มันสิโดดเด่นไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าเอาแต่สีนี่มันก็สิออกเป็นลายเดียวกัน ถ้ามีเงินดีก็มาเฮ็ดสีเทานี่ก็ถือว่าโอเคเด้พี่น้อง สีขาวบ่หรือว่าสิเป็นสีอะไรก็ คือสิคักเนาะ แต่ว่ามันเป็นสีเดียวกันนี่มันแยกบ่ออกเนาะพี่น้อง ถ้าคนละสีมันสิแยกออกเวลาเบิ่งก็มันสิ โดดเด่นไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง โอ้รถสิบล้อเขาแก้ดินไปทางใดเด้เนาะ นี่พี่น้อง คือบ่ยกลงหนทางนี่รถเนาะพี่น้อง <laughs> จัง นั่นนี่ สอนก็ลงไปใส่บาตรยังบ่ทันมาพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันมาเอ้า หากะเว้า หากะเว้ามาแล้วพี่น้อง หากะเว้ากี้นี่พี่น้องมาแล้ว โอ้ยเว้ายังบ่ทันได้ขาดคำเลย เฮ้ย ปะโต เว้ายังบ่ทันได้ขาดคำวะ ข้อยหากะเว้าเจ้าก็ยังบ่ทันมาพอดีตื่นมาแล้ววะ
โอเค
ใส่บาตรหยาดน้ำอยู่พี่สิเป็นใส่ศีลได้พี่น้องเอ้ยทาง ทางฝั่งลาวนี่ ฝั่งไทยก็จักว่าสิคือกันเนาะพี่น้อง ใส่ศีลคือกันบ่ หากะเว้ากี้นี่ว่าเจ้ายังบ่ทันมาบ่เลียไปว่าตื่นมาแล้ว
สวัสดีพี่น้อง ที่เขายังไง สวัสดีกินกล้วยน้ำมาจากอู้อะไรเนี่ย
เออจังพอเฮิงเนาะ ล้างถ้วยแล้วเพิ่นก็ได้มาพี่น้อง <laughs> จังพอเพิ่นเฮิงเติบไปแต่เช้าพุ่นแหละเนาะหกโมงพุ่นแหละ ล้างถ้วยล้างชามแล้วเด้จังมาเนาะ
เฮ้ยคนหลายๆที่เขาก็
หากะเว้าว่าสะออนก็ยังบ่ทันมาเพราะว่าเติดมาพี่น้องเลี้ยวไป
ฮะ มีไหมเราคือหดทุงหดยังบ่เลย ไหน ป้าเด้อ
มีหยัง
หนาซ่าหรือมือซ่า ตั้งแต่หมู่บ้านให้ล้างถ้วย หลอกเบิด
ไขมันติดมือบ่
มาจ้ะ หลอกยังก็
มาแต่ใส่บาตรพี่น้องเอ้ยสะออน
จอยหาพันไปใส่ เงินแม่แพง
เอ้าไปใส่บาตรคือได้เอาเงินคืนมา
หึ
ไปใส่บาตรคือเอาเงินคืนมา
มีแค่ บาทเดียวก็บาทสวรรค์
เออ เราว่าใส่แล้วแล้วจกคืนบ่แม่นเนาะ <laughs> บ่แม่นดอกพี่น้องไอ้เงิน เอาไปเผื่อไว้พี่น้องเอ้ยมันเหลือก็เอากลับคืนมาพี่น้อง บาทจักหน่วย
เจ็ด
บาทเจ็ดหน่วยก็เจ็ดพันเนาะใส่หน่วยละพันกีบ
ชิ้นกินลายมือไปกินต้นกบก็ได้
โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ช่วยส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องทุกท่านเนาะ ที่ให้กำลังใจบ่าวนัน มาตลอดพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เบิ่งชมคลิปให้นี่เด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย